กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสุหมองสุบอนสุขูสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่าพี่น้องเอิ้นบรรยากาศยามบ่ายๆตอนนี้บ่ายประมาณบ่ายสามโมงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวตายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้อง เพิ่นยัง
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อ
พูน เพิ่นยังบ่เมื่อพี่น้องมื้อนี้เฮา ยังอยู่ลิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน้าเพิ่นก็หว่านข้าวสิแล้วแหละป้าน่ะไอ้เรื่องหว่านแล้วล่ะบ่ไอ้เรื่องเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
ไอ้เรื่องเฮาเอิ้นไอ้เรื่องพี่น้องเอ้ยไอ้เรื่องนั่นแหละจะได้หุ่งเฮือง
ชื่อ ชื่อเพิ่นนะมี
<laughs>
บุญเหลือง
เออ
อ้ายใหญ่กระดาวเฮืองเอื้อย
เออ เออ
แล้วก็บาตายนี่โอเคก็เดียว
<laughs> บุญเรืองดาวเฮือง เออ
ชื่อเฮาก็แปลก
บ่าวใต้ แม่นพี่น้องเอ้ย
แต่ชื่อลินกะกะเล่น
เออสิริรับบอกกะเล่นน่ะโอ้
กระแต
โอ้
กระต่าย
โอ้ กะลิง <laughs> น้องลิงพี่น้อง พี่น้อง เมื่อนี้เฮามีข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีป่าลุ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่า
ง
มีข่าวดี
ลุงสบายดีป่าลุง
เอานางนี้นะ
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาพี่น้องเอ๋ย
อู้อย่าลินอย่าลินเลย
เพิ่นส่งของมาให้จักสิมีหยังแหน่เนาะ
จับเมื่อกี้
เออจีจ้ะ
จักสิมีหยังแหน่มาเบิ่งมาส้มมาลุ้นนำกันพี่น้อง กล่องเลยค่ะ
ที่ปาดเออให้บาตายปาด
ให้บ่าวตายเป็นคนปาดเนาะอู้เป็นตาย่านมีด
ป้า
จับดีๆนะ
นะคะ
อันนี้นางนี้เอ
นะ
ออันนี้นางนี้
นี่บ่าวตายเป็นคนปาดพี่น้องเอ้ย
แต่ล็อกหัว
เยอะเลยเนาะ
แกะเลยเนาะอันเนยว่ะพี่น้อง กะสิแกะเลยอะไรคะแนวนี่
ให้บาตายเป็นคนจบเลยรอเด้อปลาลุงจะหายเด้อ
สนีเป็นตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ ตากล้องให้คือเก่าเนาะ
ปลาลุงจะหายเนยเด้อ
นี่มีเอื้อย มีเอื้อยใจดีพี่น้องเอ้ย
มา
เพิ่นว่าเพิ่นส่งของอยู่ของกินมาให้ว่าซั่น จักสิเป็นหยังเนาะ ของอยู่ของกินแนวมักแนวมักเด็กๆบ่ อะหยังนะเฮ้ย
ใส่ของ
เฮ้ย กุ้งเชียงบ่
โอ
กุนเชียง
กุน้เชียง
กุนเชียง
สามถุง
กุนเชียง
โอ้
เป็นเป็นได้อีก
<laughs>
ขอบคุณขอบคุณป้าหลายๆเด้อขอบคุณป้านะแม่
แล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ก็อันนี้
เอื้อยหลายๆเด้อ
แม่ลูก
ปลาหวาน
ปลาหวานบ่ได้ใส่เนี่ยอันไข่เบิ่งเนาะเฮ้ย โอ้พี่น้องปลาหวานอู้
เอามาให้เบิ่งดู อัดเข้าอัดเข้า อัดเข้านี่เออ
อื
นี่ตั้งนี่
ม ผู้พี่น้อง
อืม
ได้ปลาหวาน
นี่ โดย
กับกุนเชียงพี่น้องเอ๋ยกุนเชียงสามถุงปลาหวานก็ได้หลายเติบเนาะ
ประมาณกระโต
ปลากินจนตาเสือกพุ่นแหละเออกินจนตาเหลือกตาล้านพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ย
ของหมักของแซ่บแล้วนี่พี่น้องขอบคุณ
ให้บาตายแกะ
แม่น
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อหรือว่าใจดีหลายๆเนาะที่เมตตาส่งของอยู่ของกินมาให้ลูกให้หลานเนาะให้น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ อันนี้มักบ่น่ะอันนี้ฮะ
ขอให้ขอให้เอื้อยเนาะเอื้อยผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละเพิ่นส่งของมาให้ก็ขอให้
ว้าฮะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเอื้อยเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าเด้อเอื้อย มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อเด้อขับรถขับล่างก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อหน้าที่การงานก็ให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้อเอื้อยเด้อ
ว้ามีติดกันอีกเลย คุณนะ
หู
เป็นเศษ
ป้าเธอเอื้อยพวกนั้นเป็นเศษสามโต
โอ้
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อเด้อ
น่ะ นี่
สาธุ พูดป้าของหมักของเด็กๆแล้วก็ในในครอบครัวเฮือนซ่านเฮาเนาะ
เฮ็ดบ่เคยได้กินแต่อันนี้น่ะเคยได้กินอยู่
เพิ่นก็บ่เคย ฮะ
แต่นี่น่ะบ่เคยได้กินเลย
อันไหนเคยได้กินน่ะ อันนี้ก็บ่เคยได้กินคือกันน้องกิ๊ก
แม่น
แม่นอันนี้ก็โดนๆ
กี้เคยได้กินแล้วบ่
บ่บ้านเฮาบ่เคยมีหรอกเนี่ย
พุ่น
<laughs> เนาะเฮาไปปากซ่องก็บ่ได้มีขายเด้อ
แม่น
กุนเชียงกุนเชียงนี่
เออเขาเคยได้
จนเว้า
ขอบคุณผู้ใหญ่
กินแต่อยู่เมืองไทย
บ่ถูกพี่น้อง
ใจดีเด้อให้
เนาะ
เฮาเคยได้กินแต่อยู่เมืองไทย
เพิ่นอยู่ดีมีแรงเจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มีให้โชคให้มานเด้อหาเงินหาคำเพื่อให้ร่ำให้รวยเด้อ เจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มีหั้นแหละ
ดีใจเอื้อยเอ้ย กะของก็เฮาก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮาลืมเฮาลืมว่าเฮา เฮาบ่เคยได้กินในเฮือนแต่เฮาเคยได้กินอยู่ประเทศไทย
แม่นเฮาเคยได้กินอยู่ประเทศไทยเฮาก็ได้
เพิ่นเคยทอดให้เฮากินเนาะผ่านไปเสียงไปเสียง
แม่น
มันยังบ่ได้สุกได้ล่ะ
แต่อยู่บ้านเฮามันบ่มีขายดอกพี่น้องเอ้ย
อู้อู้
ต้องเอาไปปิ้งก่อนลูกน้องอเนยอยากกินแล้วว่าซั่น
เจ้าน่าจะแกะลูก อืมมีแต่อยากกินลูกเดียวครับเพิ่นเห็น
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาให้ไหม
ปิด โอ้ย
เบิ่งเอาออกมาเอาออกมา
ปิดปิดกล้องนี่ต้องไปปิ้งแล้วได้นี่น้องอเนยสิกินแหละปะลุง
เบิ่งบาตาสิแกะให้นั่งลง
มันบ่ทันได้สุกเด้น้องอเนย
ป้าไปขีดไปเขียนหยังซั่นเนย
ป้
ลายพ
ขา
า
ญานาค <laughs> ลายพญานาคน้องอัน
<laughs> ป้
เขียด
น้องอันนี้แต่งเอง
เขียดค่าค่ำกำลังสิเข้า
า
หัวอีก
<laughs> ว่าควรตัวเองนะ
ยิ้มหวานให้ป้าป้าเบิ่งดูยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งดู
อืม เอ้น้องอเนยน้องอเนยมักกิน
ขอบพระคุณหลายๆ
นี่
บ่ลูก
เด้อ
นี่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 ยังไม่ทันได้สุกได้ลูก
นกนำ
บ่บ่เคยกินเด้อ
กัดกัดลองเบิ่งเด้อ
บ่กินเด้อ
เออไม่บ่ทันได้สุกเอาไปเอาไปอันนั้นก่อนลูกไปทอดหรือว่าไปปิ้งก่อน
นี่ให้ป้าลุงดูเนี่ย
เอาไปทอดก่อน
โอ้
อืออุ้
เนยก็ได้อีกได้
จับเป็นธง
เอาใส่
ย
จับเป็นธง
ถุงเอาใส่ถุง เดี๋ยวจะเอาใส่คืนเลยเอาเอาใส่
อยากลิ้นก่อน
เอาใส่ไว้ อืมดีใจแย่งมาแย่งมา
ดีนะบ่กินมันบ่เคยเห็นหั้นเดะซะ
อื ม
ของบ่เคยเห็นแล้วอยากบะแม่น
เพิ่นสิว่าของหลิ้นบ่หรือคือใด นั่นน่ะนั่นน่ะ
นะ แม่นเสือของลิ้นหรือของกินของกินหรืออิหยังบ่ได้จะเอาไปอั่นทอดให้อีร้อยกินร้อย
<laughs> แล้วยังไปปิ้งอยากกินเด้อ
แม่นเอาไปเอาปิ้งจั่งกิน
อันนี้นะกินกับอันอยู่ฝั่งไทยนะกินกับน้ำพริกแบบหวานๆอันนี้
แม่นแซ่บได้เฮาก็บ่เคยได้กินจักเทื่อ
แซ่บ แล้วก็ข้าวเจ้าเนาะ
แม่นคู่หวานเฮานี่เป็นจั่งใดเนาะเมื่อคืนบ่ได้นอนบ่เห็นแต่หาวงาบงาบอยู่พี่น้องเอ้ย
ใช่บ่ตายบ่ได้นอนเฮาน่ะตื่นมาตอนนั้น สามทุ่มแล้วก็นอนกับอันนี้แล้วนี่แล้วก็สนีสามคน นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยจนตีหนึ่ง
โอ้ย
จะตีหนึ่งพุ่นน่ะ
แม่
นอนบ่หลับได้ไดพี่น้อง เขาไปต้มผ้าให้เฮ็ดเป่าอยู่พูดพูด
<laughs> ก้นนะ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
เห็นเป่าอยู่เมื่อคืนนี่นะ
ตีหนึ่งบ่ตายไปตุ้มผ้าห่มให้สองทุ่มพี่น้องเอ้ยสองทุ่มน้องนัดนอนเลยเฮายังบ่นอนนะเมื่อคืนเฮานอนดึกเติบ
เห็นผลๆอยู่ปั้นงูเห่า
อืม นั่งปุ่มปุ้ย แล่นดงๆพักกันอาบน้ำเบิดแล้วบ่ตอนแรกนี่
ยัง
ยังบ่ทันสุก
อาบแล้วพ่อ
น้องแก้มบุ๋มอาบเลยได้
โอ้นอนแล้ว
สาหัวหรือยัง
อืม
หึยัง
มัน
วันนี้
บ่ได้สาหัวจ้ะ
หนาว
ไม่สระ แต่น้องแก้มบุ๋มนี่เพิ่นเป็นคนที่แบบ สาหัวคู่มือมีมือนี่บริสามันอากาศหนาว ปกติเนี่ยนางน่ะอาบยามใดมือสองเถื่อนางสาสองเถื่อเลยนางเห็ด
<laughs> เออ แม่นนางนางสิมักซาหัว
อยู่เฮือนนางคือกันผมเปียกตลอด
สงสัยเพิ่นอาบน้ำดุเพิ่นก็เลยบ่คือ
แม่น แม่น
อาบน้ำดุแต่บ่คือหมู่เลย
อืม พี่น้อง อันปลาอันนี้แหะปลาอันนี้นะปลาอิหยังก็เฮ้อกัดกิน หุยไปทอดให้หลานก่อนไปดังไผ่ก่อนกินแล้วปลาลุงเอ้ย
โอเคพี่
จะกินแล้วอันนี้
เออว่ามาตายเสียไปทอดหน่อยเด้อ
พี่น้องบัดบ่าวตายเมื่อเฮาก็สิผากเมื่อให้ไอ้ไอ้อันหยังก็ไอ้เหลืองก่อน
อ้าว
ให้ไอ้เหลืองซิมเด้อเอ้ยเด้อ
เฮาก็บ่ได้ดอกแต่ว่าสิฝากเมื่อ
<laughs> เบิ่งก็คือสิยิ้มอยู่นะนี่สนี่ภาษาเนาะ
แม่นฝากมาให้
ว่าแล้วฝากมาให้แต่พอน้องบิวพี่น้องเฮาถือเมื่อบ่ได้กินหลักกินแล้วครั้ง
พอน้องบิว
หลักกินก่อนแล้วก็ได้โอ้ย
<laughs> บ่ตายว่าสิลากกินก่อนอันพอน้องบิวพี่น้องเฮาสิผากเมื่อให้ลูกเฮาพอน้องบิวเออน้องบิวแหม
เขาเนี่ยบ่ได้ฝากเขาจังดี
ว่าพอน้องบิวบ่แม่นลูกเด้อเนาะพี่น้องน้องบิวพี่น้องเอ้ยน้องบิวกับน้องสันติ กับแม่ใหญ่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่เฮาสิผากเฮาสิผากปลาอันนี้น่ะร้านสาวเอาขึ้นไปทอดเลยเด้อพี่น้องนี่ ขึ้นไปแล้วหิวแห้งกินฮอดดิบพุ่น
อยากซิมรสอีก
<laughs> โอ้ย
เป็นอะไร
เพิ่นบ่เคยได้กินเนาะคือว่าแหละเนาะบ่เคยเห็นหั้นนะ เขาก็บ่เคยเห็นเพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีขาย
เคยเห็น บ้านห้ามีแต่อั่วเนาะ
แม่น
มีแต่อั่วเท่านี้
อ้วนน่ะอ้วนน่ะเคยทอดเนาะเฮาซื้อมาอยู่
แม่น
เขาก็สิบ่อยากปานใดอ้วนเนาะ
อันนี้มันสิแซ่บกว่าเด้
แม่นอันนี้ก็สิแซ่บกว่าจังว่าเอาไปทอดเลย หาก็ไปหลับมาเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปกับบ่าวตายแน่น้องนัดแน่แม่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มแน่ ขี่รถจักรไป
เพราะว่าเราไปอั่น ก็
<coughs> บ่อนเฮาไปอัน
ไปงานบุญนั่นแล้ว
งานบุญแจก
แจกข้าว
แจกข้าวนะมันมันก็บ่ได้ไกลกันเนาะ มันอยู่ใกล้กันนะพี่น้องก็เลยโทรโทรอันถามตลอดว่ากล่องมาแล้วบ่แนวนั้นแนวนี้แหละมื้อนี้เขาเจ้าก็เลยแชทมาว่ามาแล้วเฮาก็ไปเอาเลย เอาแล้วเฮาก็ฮักก็มา มาแล้วก็เฮาก็ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ไอ้ผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นผากมาหั้นแหละเบิ่ง ให้เพิ่นมีกำลังใจว่าเอ้ยฮอดแล้วเนาะแม่น ผู้ใจดีเพิ่นอยู่ทางเมืองนอกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เอื้อยเอื้อยกวางซื่อเพิ่น
ต้องขอบพระคุณหลายๆเด้อ
เอื้อยเอื้อยคนสวยคนงามหั้นแหล้ว
แม่น ก็ให้งามๆสวยๆเฮงๆขึ้นไปเนาะให้ร่ำให้รวยขึ้นไป
อย่าถือมีดเลาะเลยลูก
ไปทางไหนเอิ้นหาดู
บางแน่นั่นผู้เอาถ่านก็เอาผู้
ผู้หิวอยู่ทางเฮือนพี่น้องเอ้ย
ผู้ผู้หิวอยู่เทิงก็เออ <laughs> ฮะ
ลูกเอี้ยงหิวอยู่ทางเฮือน
ป้า
ชนะ
<laughs> โอ้ยเป็นตาหนาปลื้มใจแทนเอื้อยเพิ่นเนาะโอ้ หลานกับปุ้ยสุดยอดเลยผู้ผู้สิได้กินเต้นอยู่เทิงเฮือนผู้น้องอเนยผู้ผู้ผู้ โพดโพได้หลานสาว เออคลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
สบายด
สบายด
ี
ี